ตรงจุดที่รถบัสคันดังกล่าวจอดอยู่ สิบสี่นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีตอนนี้ทุกส่วนพร้อมนะครับ ในส่วนของทีมกู้ภัยของมูลนิธิร่วมกตัญญูมีทั้งแผนกเก็บศพแผนกกู้ภัยนำอุปกรณ์มาอำนวยความสะดวก standby อยู่ในจุดเกิดเหตุเพื่อรอคำสั่งนะครับ มี ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีแล้วก็นะครับหัวหน้าสถานีตำรวจ เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ กองพิสูจน์หลักฐานกลางแล้วก็ ทุกส่วนตอนนี้มาพร้อมเพื่อจะเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุและเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูไปนำร่างของน้องออกมาตรวจทีละราย ทุกท่านสามารถชมภาพสดได้ทั้ง สองแพลตฟอร์มนะครับ TikTok ของนครสี่ห้าแล้วก็ แอปฟ้านะครับ Facebook เพจนครสี่ห้าตอนนี้นะครับ สวัสดีครับไปเข้าไปเข้าไปช่วยฝั่งนู้นเลยไหม เข้าไปเลยเข้าไปช่วยฝั่งนู้นไป อำนวยความสะดวกด้านนอกก็ได้ ตอนนี้นะครับน่าจะวางแผนการปฏิบัติแล้วนะครับ ในภาพตอนนี้ทาง เจ้าหน้าที่แผนกเก็บศพ กำลังเจ้าหน้าที่แผนกเก็บศพก็จะเป็นชุดสีเหลืองนะครับสีเหลืองๆ ที่เป็นแผนกเก็บศพของสถาบันนิติเวช กำหนดให้สองมูลนิธินะครับปอเต็กตึงและมูลนิธิร่วมกตัญญู นะครับเป็นแผนกเก็บศพก็จะเป็นเครื่องแบบ ปฏิบัติของทางนิติเวชกำหนดให้เป็นเจ้าหน้าที่สีเหลืองชุดสีเหลืองๆนะครับคือแผนกเก็บศพ ส่วนสีเขียวๆร่วมกตัญญูอันนี้เป็นอาสาสมัครนะครับ สีเขียวที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นอาสาสมัคร สีเหลืองๆที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ประจำ เป็นเจ้าหน้าที่แผนกเก็บศพนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ประจำของมูลนิธิร่วมกตัญญู วันนี้ก็เป็นวันเวรของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ มีพี่น้องของทั้งทีม ดับเพลิงนะครับวันนี้ต้องบอกว่าฟูลทีมเพราะว่า อาสาสมัครดับเพลิงส่วนใหญ่ในนครบาลตอนนี้เป็นร่วมกตัญญูสักประมาณ ผมว่าสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นอาสาสมัครดับเพลิงตอนนี้ มาเป็นทีม อาร์ เค ยู ดับเพลิง อาร์ เค ยู นะครับ เป็นอาสาสมัคร ฝ่ายดับเพลิง ของ อาร์ เค ยู ตอนนี้หน่วยบรรเทาสาธารณภัยพี่น้องดับเพลิงกู้ภัยเนี่ยที่เป็นอาสาสมัครเนี่ย ในกรุงเทพมหานครในเขตนครบาลและปริมณฑลเนี่ยผมว่าประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาเป็นร่วมกตัญญูเราจะเห็นได้ว่าเรามีเหตุไฟไหม้เนี่ยทุกวันนี้จะรวดเร็วมาก นะไฟจะถูกควบคุมได้ภายใน สิบห้า นาที นึกถึงวินาทีที่น้องๆนะครับ นึกถึงวินาทีที่น้องๆอยู่บนรถเนี่ย สะเทือนใจที่สุดนะครับเพราะว่าภาพที่เห็นคือตรง อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะ ตรงประตูหนีไฟด้านหลังเนี่ยมีพบร่างของน้องเยอะที่สุดนะครับ ตรงจุดนี้เลยครับนะครับ ตรงประตูหนีไฟตรงจุดเนี้ย พบร่างของน้องเยอะที่สุด เหมือนกับเด็กๆนะครับพยายามหนีเอาชีวิตรอดนะครับ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเกิดความร้อนสูงนะครับแล้วก็พยายามที่จะเอาตัวรอด ในภาพตอนนี้จะเห็นนะครับอาสาสมัครก็นำผ้ามา ขึงนะเป็นขึงเป็นลักษณะไม่อยากเพราะว่าอยากจะบังนะครับบังเพื่อไม่ให้ บังเพื่อไม่ให้อุจจาระนะครับ เพราะว่ามีในจุดเกิดเหตุเส้นทาง ถนนวิภาวดีขาออกตรงจุดนี้นะครับ ถนนวิภาวดีขาออกหรือถนนพหลโยธินเนี่ย ตรงจุดนี้จะมีรถยังมีรถผ่านนะครับยังคงมีรถผ่านอยู่ก็เลยทำให้ เนี่ยทุกคนก็เปิดกระจกดูชะเง้อดูกันนะครับ ตรงนี้ก็ เป็น เส้นทางที่ผ่านมาจากดอนเมืองนะครับ การจราจรติดสะสมตั้งแต่ตรงจุดนี้เลยนะครับ ผ่านพ้นไปแล้วใช้การได้ดีครับ ผ่านพ้นไปแล้วจะใช้การได้ดี ก็อยู่ตรงนี้สะพานนี้ชาวบ้านก็จะเรียกสะพานเจ็ดชั่วโคตร นะครับสะพานเจ็ดชั่วโคตรตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นรังสิต ตอนนี้อาสาสมัครของร่วมกตัญญูก็นำผ้า มาขึงนะครับกันอุจาด เพื่อไม่ให้ภาพ ของน้องเนี่ยหลุดออกไปมากนะครับเพราะว่า มีรถ รถยนต์ของประชาชนจำนวนมากที่ผ่าน นะครับก็ขอบคุณอาสาสมัครนะครับ และจะเห็นได้ว่า ขอบคุณนะครับทุกคนบริเวณตัวรถ บริเวณตัวรถ รถบัสนะ ด้าน ด้านหลังด้านท้ายรถนะครับ ด้านท้ายรถตรงช่วงหน้าประตูหนีไฟเนี่ยมีร่างของน้องกองอยู่ตรงเนี้ยประมาณสักสิบรายที่นับนะคร่าวๆประมาณสักสิบคนแต่ว่ายังอยู่เกะละเกะละกะอยู่บนตัวรถไฟแรงๆแบบนี้น้องตัวเล็กๆกระดูกอ่อนๆเนี่ยน่าจะเป็นบางทีก็จะเป็นก้อนเป็นกองเลยนะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมีเด็กเล็กด้วย พอยอด สูญหายตอนนี้นะครับ ที่หายตอนนี้เลยคือ ทั้งเด็กนักเรียนและคุณครูคือยี่สิบห้าราย คือยี่สิบห้ารายนะครับ ในภาพตอนนี้จะเห็นว่าเนี่ยครับ ทาง อาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยกำลังช่วยกันเอา
อ๋อขวดน้ำผูกแล้วตั้ง ไม่อยู่อ่ะต้องจับอ่ะ
เขาขึงทางอาสาสมัครก็ช่วยกันเอาผ้าขึงนะครับ เอาผ้าขึงเพื่อ